สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีตุลและสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ การเงินของคุณเป็นอย่างไร ต้องพบเจอกับเรื่องใดบ้าง เดี๋ยวเรามาอ่านมาดูกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับนักเรียนนักศึกษาครับ เราจะใช้ keyword ในชุดของการเงินนะครับ ในการอ่านความหมายนะครับ ผมเป็นตัวแทนของชาวราศีตุลในการหยิบไพ่นะครับ4ใบ เราจะใช้ไพ่4ใบในการพยากรณ์ มา อ่านออกมาเพื่อว่า เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลในเรื่องของการเงินเนี่ย เป็นเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม ใบที่1นะครับ การเงินของคุณเป็นอย่างไร การเงินของชาวราศีตุลเป็นอย่างไรบ้าง เรามาดูกันใบที่1ที่มีใบที่1เนี่ยเป็นใบที่มีอิทธิพลมากที่สุด เรา จะให้คำ พยากรณ์เน้นหนัก ไปทางใบที่1มากที่สุด เกิดอะไรขึ้น การเงินของชาวราศีตุล คุณต้องคิดต้องวางแผนอย่างรอบคอบ ในโหมดของการเงินอัศวินเหรียญเนี่ย คือมันมีเงินอยู่ในมืออยู่แล้วนะ แต่คุณ อยากจะเตรียมการอะไรสักอย่างหนึ่งหรือวางแผนเพื่อการลงทุนในอนาคต มันต้องจัดเตรียมให้พร้อมก่อน เพราะว่าทุกบาททุกสตางค์นั้นมีคุณค่า แน่นอนแหละไพ่อัศวินเหรียญขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าคุณอยากจะลงทุน อะไรสักอย่างหนึ่ง อยากจะใช้เงินที่มีอยู่ในมือเนี่ย ทำอะไรสักอย่างหนึ่งกำลัง มองหาความชัดเจน หรือว่าคุณเองอาจจะชัดเจนแล้วแหละ แต่ขอเตรียมการอีกนิดหนึ่ง จริงๆแล้วไพ่เนี่ยดูเหมือนนิ่งๆไม่ขยับ แต่ในใจลึกๆนั้นนะมี108แผนที่เกิดขึ้นภายในจิตใจ เดินหน้า1ก้าว วางแผนไป10ก้าว กลยุทธ์ของคุณ คุณย่อมมองไปทางข้างหน้า ทีนี้เรามาดูกันว่าใบที่2จะขยายอัศวินเหรียญนั้น เป็นอะไร ราชาไม้ คุณกำลังสนใจกับการทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ผมให้ราชาไม้เนี่ยเป็นเรื่องของการ สนใจเอียนเองหรือ ตั้งใจที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม้ที่อยู่ในมือ ราชาไม้ที่มองไปทางไม้นั้น กำลังโฟกัส ถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่ง คุณกำลังลงทุน กับงานกำลังลงทุนกับอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้กำลังทำเพื่อภาพลักษณ์ ได้ไหม เพราะว่าราชาไม้คือมันค่อนข้างจะต้องเป็น ภาพลักษณ์ของ ผู้บริหาร ในเมื่อถ้าคุณ ขึ้นตำแหน่งคุณอาจจะต้องมีการใช้เงินปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่ง เรามาดูต่อว่าใบที่3ขยายอัศวินไม้นั้น ความหมายเป็นอย่างไร อัศวินดาบ อัศวินดาบแน่นอนแล้วว่าคุณอาจจะต้องมีการตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่ง การตัดสินใจเนี้ยด้วย ข้อมูลด้วยเหตุผล ด้วยทรัพยากรที่คุณมีอยู่ โอเคนะคุณกำลังวางแผนเพื่อจะทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่มาก เพราะว่าราชาขึ้นถึง2ใบ มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มันเป็นอะไรที่ต้องใช้ทรัพยากรเยอะแล้วคุณเองก็หวังผลสำเร็จด้วยเช่นกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ไพ่บอกว่า คิดให้ดีๆนะ อัศวินดาบ ราชาดาบบอกว่าคุณต้องใช้เหตุใช้ผล มันจะมาลอยไปลอยมาไม่ได้ อัศวินถ้วยมันยังหาจุดลงไม่ได้ มันยังไม่รู้ว่าจะเอายังไง ยังคงแบบว่า หาข้อมูลแล้วก็ยังลงเอยอะไรไม่ได้สักทีเพราะฉะนั้น ไพ่สี่ใบนี้กำลังเตือนให้กับชาวราศีตุล เตือนว่าอย่างไร ถ้าคุณกำลังอยากจะลงทุนเพราะมีใครคนหนึ่งมาชวนให้คุณลงทุน คุณ ต้องใช้เหตุและผลในการตัดสินใจ อยากจะลงทุนนะ กำลังอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งคิดแล้วคิดอีกคิดเรื่องอะไรล่ะมีคนมาชวน ราชาไม้หันมาคุยกับอัศวินเหรียญบอกเฮ้ยยู เรามีอะไรจะมาขายคุณสนใจไหมคุณอยากจะลงทุนไหมมันให้ผลกำไรดีนะ ราชาไม้มาบอกว่าราชาดาบบอกว่าเฮ้ยยู คุณคิดดูดีๆนะ คุณต้องใช้เหตุและผลนะอย่าเอ็นเอียงเข้าข้างใดข้างหนึ่งคุณอย่าเอียงนะ เอียงเข้าข้างตัวเองแสดงว่าคุณกำลังโลภ ถ้าเอียงไปอีกข้างหนึ่งแสดงว่าคุณกำลังไว้ใจ แต่ที่แน่ๆราชาดาบเอียงไปทางขวา อยากได้เงินเยอะ ระวังแก๊งคอลเซ็นเตอร์มาหลอกให้ร่วมลงทุนหลอกเงินในบัญชี ระวังคนที่จะมาชวนหรือมาป้ายยา เก็บเงินคุณไว้ดีๆ ดูให้ชัดเจนก่อนว่าเขาป้ายยาคุณไหมเขากำลังชักจูงคนเนี้ยกำลังชักจูงคุณให้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการลงทุน เอาเหตุผลต่างๆนานามาหลอกล่อ ระวังจะไม่ได้คืนกลับมา ผมบอกได้เลยว่าอัศวินถ้วย มันจะไม่ได้คืนนะ มันจะมีข้ออ้างนู่นนี่นั่นลงทุนไปไม่ได้เงินคืนหรอก เพราะว่าอัศวินถ้วยเนี่ยเป็นลักษณะของ ไม่หยุดอยู่กับที่ไม่หยุดอยู่ตรงไหนไม่ปักหลักอยู่ที่ใดเพราะฉะนั้นการเงิน มันลอยไปเรื่อยๆลอยไปลอยมาลอยไปลอยมามันไม่กลับมาถึงคุณแน่นอน เพราะดูอัศวินถ้วยสิ เขาขนเงินกลับประเทศเขาไปแล้ว เขาไม่ส่งผลประโยชน์มาให้คุณแน่นอนเขาไปแล้วไปเลยนะครับ ไม่กลับมา โอเคไหมเพราะฉะนั้นราศีตุลถ้าคุณอยากจะวางแผนลงทุนทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ให้ระวังคนที่เข้ามาชวนลงทุน เขาจะใช้วิธีการหลอกล่อคุณต่างๆนานาของเขาดีได้ผลประโยชน์มีกำไร ระวังนะครับต้องใช้เหตุผลมากๆอย่าไปเชื่ออะไรง่ายๆเงินที่เสียไปแล้วเงินที่ลงทุนไปแล้วจะไม่กลับคืนมาแน่นอน โอเคนะครับไพ่ชุดนี้มันจะเป็นไพ่เซต ออกมาเนี่ยสำหรับเตือนในเรื่องของการเงิน ไม่ได้บอกว่าคุณจะมีรายได้เพิ่มแต่บอกว่าคุณต้องเก็บเงินคุณไว้ดี เมื่อไหร่ที่คุณมีความโลภ อยากได้เยอะอยากให้เงินมันงอกเงย ช่วงนี้ไม่มีอะไรพอดีมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งอยากจะลงทุนเห็นว่าดีเห็นว่าได้ผลกำไรงาม ระวังให้ดีนะครับเงินไปแล้วจะไม่กลับมานะครับผมไพ่นี้เป็นไพ่การเตือนนะ แล้วอาจารย์ล่ะจะแก้ไขยังไงช่วงนี้ อย่าเพิ่งลงทุนช่วงนี้ถ้าใครเข้ามาติดต่ออะไรคุณเช็คข้อมูลให้ดีก่อนแค่นี้เองแค่คุณไม่มีความโลภแค่คุณมีสติแค่คุณมีปัญญาแค่นี้เองครับ3คำนี้ มันก็จะพาให้คุณพ้นจากเคราะห์กรรมพ้นออกจากสิ่งที่มันหลอกล่อพ้นจาก ทุกข์ในครั้งนี้ได้ นะเพราะฉะนั้นราศีตุลครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนนะ คำพยากรณ์ไพ่ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะเอาเป็นลักษณะของไพ่เตือนมากกว่านะครับผม โอเคแหละแต่ผมเชื่อว่าคุณมีเงินอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ได้เดือดร้อนอะไรเพราะว่าไพ่บ่งบอกว่าคุณพร้อมที่จะลงทุน มีเงินเก็บอยู่แต่คุณแค่อยากให้มันงอกเงยมากกว่านี้แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นการเงินไม่มีปัญหาอะไรปัญหามีอย่างเดียวคือคนจะมาหลอก นะครับผมอันนี้นั้นต้องระวังไว้ดีนะครับ ขอให้ไพ่ทาโร่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะครับใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่ อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ